พร้อมหรือยังคะ สำหรับอาหารมื้อดึกของพวกคุณ
พูดเร็วๆพูดเร็วๆหิว
อันนี้แค่หิวนะคะ ถ้าเห็นแล้วจะสวาปามค่ะ ที่ใช้คำนี้เพราะว่ามันใหญ่จริงๆ อ่ะ ดูไหมให้คุณผู้ชมเห็นไหม
อะอย่าง
1 2 3แต่นันตา
หนึ่งสอง
โอ้โหเป็นไงเป็นไง
คุณคะ
ใหญ่ไหม วันนี้เราเสิร์ฟแต่ของใหญ่คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ยฝั่งนี้เป็นไก่ ฝั่งนู้นเป็นแกะ ต้องบอกว่าข้าวหมกนี้เรียกว่าข้าวหมกถาดค่ะ อยู่ที่เขาใหญ่ ชื่อร้านว่าข้าวหมกไฮโซ
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะให้พบกับเจ้าของร้านเลย ขอเรียนเชิญพบกับคุณคทาวุฒินาคนาวาค่ะ คุณอาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ วันนั้นเราเจอแต่คุณอานะคะส่วนอีกคนนึงไม่ได้เจอกันลูกสาวนะคะ
ครับครับ ลูกสาว ครับ
จริงๆ ชื่อร้านไม่ใช่ชื่อข้าวหมกไฮโซนะคะ ชื่อร้านชื่อว่า
ครัวนาคนาวา
ครัวนาคนาวา แต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นข้าวหมกไฮโซ
มันเป็นข้าวหมกไฮโซตอนไหนอะคะคุณอา
เพราะว่า ในถนนนั่นเขาเรียกว่าถนนผ่านศึกเนี่ยมันลัดไปเขาใหญ่
ค่ะ
ในนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้
เป็นหมู่บ้าน
พวกที่เป็นหมู่บ้านพวกคนมีสตางค์ไปอยู่กันเยอะ
มหาเศรษฐ
มหาเศรษฐีพวกไฮโซทั้งหมดไปอยู่ผมก็
ี
ค่ะ
เลยตั้งชื่อว่าเป็นข้าวหมกไฮโซเพราะว่าคนที่ทำเนี่ยโลโซ
ค่ะ โอ้
แต่คนกินเป็นไฮ
ไม่ละค่ะ
ไฮโซ
โซครับ เนี่ย
คุณอาคะทำไมต้องถาดใหญ่ด้วยอ่ะ
คือไอ้ถาดใหญ่เนี่ย
ทำไมไม่เป็นจาน
จริงเนี่ยถาดอย่างนี้เนี่ยยังเล็กไปนะฮะ
ค่ะ
สำหรับในประเพณีของคนอิสลามเนี่ยคนมุสลิมเนี่ยจะกินถาดใหญ่กว่านี้
ค่ะ
แล้วนั่งกัน4 คนเวลาทานข้าวก็แสดงถึงความ
สามัคคี
สามัคคีปองดองได้มาคุยกันผมก็เลยเอาความคิดอันนี้มาไม่ใช่มาขายเป็นจานขายเป็นถาดดีกว่า
ค่ะ แล้วเราเนี่ยพิเศษหรือต่างจากร้านอื่นๆทั่วไปยังไงคะคุณอา
รสชาติใช่ไหมคะ
รสชาติสำหรับข้าวหมกเนี่ยนะฮะ
ดิฉันจะถือโอกาสฟัง
ใน
ได้ให้คุณอาเล่าเดี๋ยว
ไป
ได้
หนูคุยเชิญค่ะเชิญค่ะ
ว่าดิฉันหิวมาก
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญพี่หนูคิมนี่เขา
ข้าวสวยมากข้าว
ครับ
ต้องกินอันนี้
สวยมาก หุงยังไงเป็นเม็ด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 อยู่เลยอ่ะ
ข้าวเนี่ยเราใช้ข้าวหอมมะลิอย่างดีนะครับ
ค่ะ
หลายคนที่กำลังแบบมีคำถามแล้วก็บอกกับตัวเองว่ากินแกะไหมกินนู่นเนื้อแกะเอาไหมแกะยากก็จะแบบว่ากลัวว่ามันจะสาบ
อืมใช่
ครับ
แต่พี่หนูคิมลองชิมก่อนแล้วเล่ามา
นุ่มมากนุ่มกว่าเนื้อหมูอีก
ใช่แล้วไม่เหม็นสาบ
ไม่เห็นสับยิ่งน้ำจิ้มนี่อร่อยมากเลยนะครับ
น้ำจิ้ม
เปรี้ยวเปรี้ยวเค็มเค็มหวานหวานรวมๆกันแล้วแบบ
ครับ ต้องมีเผ็ดๆด้วย
แซ่บนะคุณอ๋อนี่เป็นเคล็ดลับ
ถาดเนี้ยพี่หนูคิมอยากรู้ว่าราคาที่เราขายที่ร้านเท่าไหร่อาจ๋า
ถาดนี้ถ้าเอาจริงๆแล้วก็กินได้ 4-5 คน ทั้งหมดเนี่ยมานั่ง5 คนทานได้ ถาดนี้
คูณมาก
980
980นี่ลูกสาวจำแม่น
มีเดลิเวอรี่ไหมคะ
ลูกสาวจำแม่น
<laughs> สูตรมาจากไหนคะคุณอา
คือสูตรนั้นเนี่ยนะฮะคือไอ้ตัวนี้เขาเรียกลูกเห็นฮะเนี่ย
ลูกอะไรนะคะ
ลูกเห็นลูกเห็น
มันเป็นพืชของประเทศอะไรคะ
มันมีมากอยู่ในอินเดียในปากีในอิหร่านพวกนี้มี
เหมือนคั่วแห้งหรือว่าอบแห้งคะเนี่ย
อันนี้เป็นมันสดๆมาอย่างนี้เลย
ต้องสั่งเข้ามา
สั่งเข้ามา
ไปสั่งมาจากไหนคะอย่างนี้
เนาะ
อันนี้สั่งมาจากอิหร่านเนี่ยมัน
โอ้ย
มาจากครับ
อย่างนี้วันนี้ไม่สามารถที่จะทำข้าวหมกจานนี้ให้คุณผู้ชมเห็นในรายการได้
ครับ
แต่ว่าเราจะพาไปดูวิธีทำที่บ้าน
ค่ะ
ถึงที่ร้านเลยไปดูค่ะ
เครื่องข้าวหมกนี่มันจะมีเครื่องของมันมีเช่น ลูกหัวชียี่หร่าขมิ้น นี่สีนี่ได้จากหญ้าฝรั่งบดนะฮะแล้วก็รากผักชีแล้วลูกเห็นนะนี่ลูกเห็น แล้วก็การผู แล้วก็มีเปลือกไม้ด้วยนี่คือมะเขือเทศปั่น จนได้ที่ แล้วก็ใส่ไปมันก็จะเป็นน้ำแกงการทำข้าวหมกเริ่มจากใส่น้ำมันพืชนะฮะมีเนยพิเศษนี่มาจากกลุ่มตะวันออกกลางนะเขาต้องใส่เนยแบบนั้นถึงจะได้หอม นี่ครับ นี่คือหอมใหญ่เราซอยก็ใส่ไป สูตรอันนี้เขาเรียกว่ากัปซ่าเป็นสูตรจากตะวันออกกลาง ในกลุ่มประเทศอาหรับทั้งหมดเนี่ยจะรู้จักอันนี้กันหมด พอหอมเนี่ยดูว่ามันเริ่มเหลืองแล้วเนี่ยตอนนี้หอมนี่สุกหมดแล้วนะครับ เราก็เอาเครื่องแกงนี่ใส่ ในเครื่องนี้ใส่ พอผัดได้ที่ดีปั๊บ เราก็เอาน้ำ นี่ใส่ แล้วก็ซอส แล้วก็นมใส่เข้าไป น้ำเราก็ใส่ไป พอเดือดได้ที่ดีปั๊บ เราก็จะใส่ไก่ หรือใส่แกะลงไป แล้วพอแกะสุกไก่สุกเอาไก่ออก นะครับไก่นี่จะออกแล้วก็ เอาน้ำเนี่ย เป็นน้ำสต๊อกอยู่เงี้ย จะหุงข้าว เราก็เอาน้ำเนี่ยหุงข้าวสมมติว่าข้าวเต็มถ้วยเนี่ยนะฮะ น้ำจะต้องถ้วยครึ่ง ข้าวนี่เต็มเนี่ยน้ำจะ หนึ่งเท่ากับ ครึ่งกว่าๆนะ อันนี้ก็ แล้วเดี๋ยวข้าวจะใส่เต็มนี่ใส่ไปเลย การหุงข้าวหมกเนี่ยบางสูตรเนี่ยเขาหุงแบบไม่ต้องคนทีเดียวเลย แต่ของเราเนี่ยจะคนตลอด จะไม่ติดก้นเลย พอข้าวมันหมาดได้ที่นะครับ หรือเรียกว่าดงเนี่ยประมาณ 25 นาทีเปิดหม้อได้เลยไม่ต้องคนไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ครับ นี่เป็นข้าวที่ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
มีหมกปลาด้วยเมยาหมกปลา
มีกี่หมกตกลงแล้วมีกี่หมกเมยา
ก็มีข้าวหมกปลานะคะข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่ย่าง
3
ข้าวหมกแกะนะคะ
4คุณอาคะน้ำจิ้มนี่ทำจากอะไรคะ
น้ำจิ้มเนี่ยของผมสูตรผมก็ไม่เหมือนใครเพราะว่าจะใช้พริก นะครับแล้วกระเทียมรากผักชี แล้วต้องมีน้ำมะเขือเทศปั่นไปเลย
ให้มันมีรสชาติ
บ้าน
ครับ
เปรี้ยวๆหวานๆ
และ
คือถ้าคนอาหรับเนี่ยเขาทำแบบเราแต่ว่าเขาไม่ใส่พริก
ค่ะ
เขากินเผ็ดไม่ได้แต่เราใส่พริกเข้าไป
อ๋อ
ทำไมถึงไปถึงโคราชอาจ๋า
ผมเนี่ยไป ซื้อที่ตรงนั้นไว้เมื่อ เกือบ30 ปีที่แล้ว
แล้วไปทำกิจการอะไรอยู่ตรงนั้นปะคะ
เพราะว่า ครั้งแรกก็ไปเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะฮะ
ไปเลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะอ๋อ
อืมค่ะ
แล้วก็ตอนหลังก็ไอโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยเลิกจากไอ้สองอย่างไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เอาโครงสร้างนั้นเนี่ยมาทำเป็นสถานที่ สำหรับรับน้องเป็นที่ประชุมสัมมนา
อืม
นะครับเป็นสถานที่อบรมเยาวชนภาคฤดูร้อนนักศึกษาจากมหาลัยต่างๆก็ไปใช้สถานที่ตรงนั้น
ก็เลยทำเป็นศูนย์พัฒนาเยาวชนฤดูร้อนไปด้วย
โอ้แล้วเกิดใครเขาอยากจะไปอย่างเงี้ยอย่างพวกเยาวชนตามสถาบันต่างๆเขาต้องติดต่อทำอะไรยังไงคะคุณอา
ครับ ก็ติดต่อผมมาแล้วก็ถามว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่เพราะว่าผมมีอีกครัวหนึ่งครัวสำหรับเยาวชนโดยเฉพาะเพราะว่าจะหุงทีหนึ่งหม้อใหญ่ขนาดนี้
ถึงจะได้ไปอยู่ตรงนั้น ให้พวกเขากิน
ครับ
จัดเป็นกลุ่มมา
ให้สู้
จัดเป็นกลุ่มมานะอานะก็มานอนมากินมาเรียนรู้ที่นั่น
ที่ ฮะ ครับครับ
โอ้ดีนะ
ผมทำมาทั้งหมด20 ปีแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
เยาวชนของเราเนี่ยกำลังอยู่ในสภาพที่ล่อแหลมมาก
ค่ะ
ฉะนั้นต้องเอาเยาวชนทั้งหมดเนี่ยเข้าไปอยู่ไปฝึกจริยธรรมเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินชีวิตประจำวันให้ไปอยู่กับผมใน25 วัน
ค่ะ
ผมทำกับข้าวเองซื้อกับข้าวเองสอนเอง
ส่วนขายก็เป็นเรื่องของลูกสาว <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นพัฒนาเยาวชนเนี่ยก็แจ้งกลุ่มแจ้งความจำนงกันมาก็ทำเป็นแผนกันเลยทุกฤดูร้อน
ฟรีหมดนะฮะฟรีหมด
นะคะ ฟรีหมดเลยไม่ได้คิดสตังค์
ฟรีหมด
โอ้โห
ด้วย
ครับ
วันนี้คุณอาจะทำอะไรให้เรานะทำกุรุมา
นะคะ นี่อันนี้คือวิธีการหมัก
มา
เนื้อแกะหมัก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
นานไหมคะ
ก็ประมาณมา2 ชั่วโมงค่ะใน
2
ทิ้งไว้
อุณหภูมิ
ชั่วโมง
เลย
ใช่ค่ะอยู่ใน
ทิ้งไว้เลย
แล้วเสร็จแล้วย่าง
ตู้เย็น แล้วก็เวลาย่างเนี่ยเราจะไม่ย่างนานค่ะเพราะว่าถ้ายิ่งนานเนี่ยมันก็จะยิ่งแห้งค่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วยย่างนะคะส่วนอีกอันหนึ่งที่หนูจะทำคือ
ในขณะที่ย่าง
อีกอันหนึงเป็นแกงกุรุมาค่ะ
แกงกุรุมากินกับโรตีอร่อยโคตร
แกงตัวนี้เลยค่ะทานกับโรตี
อันนี้ใช่
โรตีค่ะพี่
ได้
หน้าเหมือนมัสมั่นนะ
หนูคิม
แล้วมันมัสมั่นกับกุลุหมามันต่างกันไงคะเมยา
แต่
คือมัสมั่นเป็นแกงไทยที่มีรสหวานอันนี้ไม่มีรสหวานเป็นแกงกลูมาสูตรมาจากอินเดียฮะ
ชิมน้ำก่อน หอมมากเลยหอมเครื่องเทศเนียนมาก
คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าดิฉันไม่เข้าไปชิมชามเดียวกับเขาเลยเพราะดิฉันกลัวติดเชื้ออีโบลา
เราสองคนจะไม่ติดเชื้ออะไรทั้งนั้นเพราะมีเชื้ออีบ้าอยู่เยอะ มาอีโบอีกเลย
เล่ามาสิรสชาติเป็นยังไงให้คุณผู้ชมฟังด้วย เป็นไงเป็นไง
มันอะ มันเนียนมากแล้วก็เข้ากับไอเนี้ยมันนวล
มันต้องกินกับโรตี
ในรสชาติที่นวลมากไหนคะ
ใช่ค่ะมันต้องกินกับโรตีเลยค่ะ
โรตีโรตี
โอ้โหอีนี่ฮัชเชอร์นายจ๋า
ชอบใช่ไหมจ๊ะ
ต้องมาก
ชอบใช่ไหมจ๊ะ
ดูต้องป้ายอย่างนี้
ใช่ถูกต้อง
อย่างนั้นเลยกินถูกวิธี
ถูกวิธีแหละถูก
โอ้ทางนี้ยิ้มเลยอ่ะยิ้มเลยอ่ะใครกิน
นี่ ถูกวิธี
กรอบนอกคุณผู้ชมกรอบนอกนุ่มใน
ใน
โรตีนี่จากมาเลนะฮะ
ส่วนที่กำลังจะทำอยู่นะคะแกงกุลมาก
คือ
ใช่ค่ะ
็ จะต้องใส่เครื่องแกงที่หนูตำไว้เป็นอะไรมั่งคะเมยาขาเมยาบอกคุณผู้
เราเอาอันนั้นไปก่อน
ตัวเครื่องแกงนี้นะคะก็จะมี
ชมด้วย
หอมนะคะมีกระเทียมมีรากผักชีแล้วก็มีขิงค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เอามาปั่นรวมกันให้ละเอียดอะค่ะก็ออกมาเป็นแบบนี้
เสร็จแล้วก็หนูก็
ตอนแรกคือก่อน
คุณก็ใส่เยอะไหมลูก
ประมาณ 2-3 ช้อนนะคะเพราะว่าที่เราก่อนที่เราจะลงเตาเนี่ยเราจะต้องหมักไว้ก่อนให้เครื่องมันเข้าไปในเนื้อไก่ก่อน
ค่ะ หมักนานไหม
ก็ประมาณ2 ชั่วโมงค่ะ
แต่วันนี้เราอ่ะถือว่าสมมติว่าเราหมักไปแล้วเนาะเอาเร็วเอาเร็วสมมติว่า
ก็ ค่ะ ใช่ค่ะและที่สำคัญไก่ที่จะต้องใช้เนี่ยจะต้องเป็นไก่แก่
ค่ะ
เพราะ
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นเนื้อมันจะเละ
อ๋อ
ดิฉันก็ใช้ดิฉันไม่ได้ ไก่แก่อย่างเดียวไม่พอต้องแม่ปลาช่อนด้วย
และอันนี้ล่ะคะใส่
แล้วก็ใส่นมค่ะ
นมลงอันนี้ก็คือเราใส่เครื่องแกงทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะคะ
เปรี้ยวๆแก้เลี่ยน
ครับ
ใช่ค่ะ
ใส่รวมกันเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็คลุก
ทุกเลย
ค่ะ
ให้มันเข้ากัน
ใช่ค่ะจากขั้นตอนนี้เราก็คือเอาไปหมักไว้ก่อน
ทิ้งไว้2 ชั่วโมงใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
ทิ้งไว้ก่อน 2 ชั่วโมงค่ะ ค่ะใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ
ใส่ตู้เย็นไว้พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยและเสร็จแล้วเราก็จะต้องเอามาคั่ว
อันนี้เป็นแกงเลย
เอาแกงได้เลย
เพราะว่ามีน้ำมันกับเนยต้องใช้เนยครับเนยจากฮอลแลนด์นั่นเอง
อยู่แล้ว เนยจากฮอลแลนด์ค่ะ
ใส่ไป
รู้แล้วทำไมไฮโซ
นี่ไงของใช้ก็ไฮโซหนูต้องออกมาก่อนนะคะอาค่ะ
ใส่ไปทั้งหมดเลย
เราตุ๋นนานไหมคะอาหนูเรียกคำว่าตุ๋นนะคะก็คือต้มไว้อย่างเงี้ยนานไหมคะ
อันนี้ ตุ๋นก็ได้ ต้มไปอย่างเงี้ยคือที่ลูกสาวบอกเมื่อกี้ว่าเราใช้ไก่แก่ ไก่แก่นี่ก็คือว่ามันจะเหนียวเหนียวแล้วเราใช้ตุ๋นนานๆมันยิ่งทำให้อร่อย
เราก็จะต้มไว้อย่างนี้ปิดฝาไว้
อย่างเงี้ย ไปฝา
ค่ะ
พอเสร็จต้มจนเข้าที่แล้วของอา
ไว้ครับ มันก็มาเป็นอันนี้
ถึงเป็นคืนไหม
คือแกงพวกแกงกุหมาแกงเครื่องเทศทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ถ้าแกงไว้แล้วปิดฝาไว้เรียบร้อย แล้ว มาอุ่นใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากมันเย็นไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะอร่อยกว่าครั้งแรก
นี่ไง
อืม
ร้านเปิดทุกวันไหมคะอาค่ะที่เขาใหญ่
เปิด ทุกวันเป็นวันจันทร์วันหนึ่งอย่างวันนี้วันหยุด
วันจันทร์เป็นวันหยุดของที่ร้านร้านเปิดตั้งแต่
ตั้งแต่9 โมงเช้า
จนถึง
ถึง6 โมงเย็น
6 โมงเย็นครั้งหนึ่งคุณผู้ชมค่ะถ้าได้มีโอกาสไปแถวโคราชหรือว่าไปเขาใหญ่ก็แวะชิมแวะรับประทานแวะชมชื่นชมติชมกันได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งเมยาและคุณคทาวุฒินาคนาวาค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจากคารมเครื่องประดับจากเทวันดาราแกลเลอรี่ค่ะ
และขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะพบกับรายการ Very Very VIP ได้ใหม่ทุกคืนวันจันทร์ 4 ทุ่ม 40 ทาง Modern Night TV วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ยังไม่ได้กินเลยอ่ะส่วนอันนี้เราจะเอาไปทำอะไรทานได้เลยเหรอลูกอ๋อ
ทานได้เลยค่ะ
โพลิพัทจัดให้